สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว เราก็มาพบเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตามคำสัญญา แล้วก็ตามคำเรียกร้อง EP นี้เราจะมาพูดถึงภาพรวมของดวงชะตา จากดาวประจำตัวของแต่ละบุคคล ครึ่งเดือนแรก ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราว ที่ผมจะพูดถึงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณ จะได้รับข่าวสารดีๆจากทีมงานดวงมงคลชีวิต แล้วก็ครั้งนี้ เราจะมาพูดถึง บางสิ่งบางอย่างที่ คนเข้ามาเว็บไซต์เราอะครับ ใหม่ๆ หรือว่าช่องทาง YouTube เราอะครับ ยังไม่เข้าใจ หายใจลึกๆ แล้วลองหลับตาฟังผมพูดนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ ในทางโหราศาสตร์นะครับ จะแบ่งออกเป็นเยอะแยะมากมาย ทั้งสายนั้นสายนี้สายนู้น สายฝรั่ง สายอินเดีย แต่ที่ผมคำนวณนะครับ คือสายของโหราศาสตร์ไทย ขนาดโหราศาสตร์ไทยก็แบ่งออกเป็นหลายแขนง แต่ด้วยความหลายแขนงเนี่ยครับ นึกตามผมนะ สมมุติว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้ดาว เขาจะไม่สนใจอย่างอื่นเลย ดาวหมายถึงว่า ผู้ชายเป็นดาวอาทิตย์ไปเลย ผู้หญิงเป็นดาวจันทร์ ส่วนโหราศาสตร์อีกแขนงหนึ่งจะใช้เฉพาะจักราศี นึกถึงนะจักราศีเนี่ยคือระบบสุริยะจักรวาล แต่สายของอีกสายหนึ่งอะเราอะครับ เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลนั้น นึกตามผมเลย เราอะครับ เป็นใคร ในราศีนั้น เราเป็นใคร มันก็เหมือนกับ เราอยู่บนเรือลำหนึ่งในนาวา ในห้วงจักรวาล เยอะแยะมากมาย สมมุติ เราจะพูดถึงราศีสิงห์เนี่ยเดือนนี้ ลองเดินเข้าไปในห้องเรียนเรา สมัยเราเรียน หรือเราอยู่ในเรือลำนึงอ่ะใครนั่งเรือนึกถึงเรือลำนั้นน่ะมีเรือ12ลำวิ่งอยู่ มีห้องเรียน12ห้อง เปิดห้องเข้าไป ลงเรือลำนั้นเข้าไป โอ้โหนักเรียนนักศึกษาเต็มเลยรามคำแหงเนี่ยเรียนครั้งหนึ่งเรียนเป็นร้อยเป็นพันคนในห้องนั้นน่ะเป็นร้อยเป็นพันคน สมมุติว่าเกิดพ.ศ.เดียวกันเลยพ.ศ.เดียวกันนะครับ เราเรียน ตอนม.1 มีกขคงจสมมุตินะครับมีประมาณ10ห้องอ่ะพ.ศ.เดียวกันหมดเลยนั่นแหละปีนั้นน่ะปีชวดปีฉลูปีขานเอ้ยปีนั้นปีนั้นเอ้ยปีนี้เป็นยังไงปีนี้เป็นยังไงปีนี้ชงโอ้โหแม่คุณเอ้ยพ่อคุณเอ้ย ไม่ชงทั้ง10ห้องเรียนเหรือ10ห้องเรียนคูณ50คนเข้าไป500คนน่ะ ในปีนั้นน่ะจะไม่ตายกันหมดจะไม่รวยกันหมดจะไม่ต้องออกบวชกันหมดจะไม่ได้มีผัวมีเมียคนเดียวกันหรือ นี่คือ เรื่องราวหนึ่งที่ผมจะพูด สำหรับวันนี้ แต่ไอห้องเรียนนั้นน่ะ อ้าวนายกยกมือขึ้นนี่แหละดาวน่ะเป็นใคร ราศีนั้นน่ะถ้าเกิดเราบอกว่าเราราศีสิงห์เนื้อแท้เราเป็นดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ ในห้องนั้นมีประมาณ10คน จะไม่เหมือนกันหมดเหรอจะไม่รับราชการกันหมดเหรอ ค้าขายก็เยอะแยะ ไม่ทำมาหากินพ่อแม่รวยก็เยอะแยะ แต่เนื้อแท้ที่บอกว่ายกมือขึ้นสิ เราต้องไปหาได้ว่าเราเป็นใคร ในราศีสิงห์นั้นน่ะต่างหาก เขาถึงมี ดาวประจำตัวคือดาวลอยเหรอถ้างั้นจะผูกดวงชะตามาทำไม ดูจะเดือนก็พอไม่ต้องไปดูดวงชะตามันว่าดาวพฤหัสอยู่ไหนดาวพุธอยู่ไหนดาวพระเกตอยู่ไหนดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวเสาร์อยู่ไหนไม่ต้องไปคำนวณหรอกครับดูแค่ราศีสิงห์มันไม่ใช่ เราต้องไปดูว่าดาวลอยที่ดาวลอยดาวเกิดแล้วนะครับว่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่เรื่องราวอะไรเราไปทุกข์เรื่องอะไรเราไปมีความสุขเรื่องอะไรการเงินเรามาจากเรื่องไหนไม่ใช่โอ้โหไทย ดาวอย่างเดียวของราศีนั้นผิด คนที่เชี่ยวชาญจริงๆเขาจะใช้ดาวลอยอันดับหนึ่ง ผูกดวงเสร็จดาวลอยที่คุณเห็นนั่นแหละคือดวงคุณ ลัคนาอยู่ไหนเอาดาวนั้นบางคนในลัคนานั้นน่ะมีตั้ง 5-6 ลัคนาเอาขอโทษ 5-6 ดาวในราศีนั้นในลัคนานั้นคุณต้องอ่านให้หมดเลยไม่ใช่ว่าอ่านดาวเดียว ตอนนี้ลัคนา ราศีสิงห์มีดาวพระอาทิตย์ดวงเดียวไม่ใช่ บังเอิญว่าวันนั้นที่คุณเกิดมีอยู่4ดาวมีดาวพระพุธมีดาวพฤหัสมีดาวศุกร์คุณต้องนั่นแหละคือดาวประจำตัวคุณหมดเลยคุณถึงไม่มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์แตกต่างจากดาวราศีสิงห์ทั่วไปโดยสิ้นเชิง ที่เรามาพูด ด้วยเหตุผลนี่แหละ ว่า ถ้าเกิดคุณรู้ว่าดาวประจำตัวคุณเป็นดาวอะไรวันนี้ คุณต้องฟังทุกดาว เพราะเรื่องราวอ่ะมันเกิดทุกเรื่อง ไม่ใช่เพราะเรื่องนี้เรื่องเดียว เรามาเริ่มกันครับว่าดาวประจำตัวคืออะไร หาดาวประจำตัวจากเว็บไซต์ดวงมงคลชีวิต แล้วคุณจะรู้ว่าอ๋อดาวการเงินเป็นยังไง ดาวการเงินจรไปอยู่เรื่องไหน ดาวไหนมากระทบเรื่องการเงินดวงชะตาเราไปอยู่เรื่องไหน เราไปพัวพันเรื่องไหนต่างหาก เอ้ยทำไมปีนี้อยากมีลูกจังเลยอยากมีลูก เพราะดาวเราอะไปอยู่ตำแหน่งปุตตะ อุ้ยปีนี้เราอยากมีบ้านเราอยากมีรถเพราะดาวประจำตัวเราอะครับไปอยู่ช่อง พันธุโอ้ปีนี้เราอยากมีแฟนมันทำไมโหยหามันอยากมีความรักความสุขจังเลยเพราะดาวประจำตัวเราอะครับโคจรไปอยู่ช่องปัตตนิ นั่นเอง เท่านี้จริงๆโหราศาสตร์ไม่ยากเลย เรามาเริ่ม เดี๋ยวยาว ก็ใครอยากรู้ดาวประจำตัวในเรื่องดาวประจำตัวในเรื่องการเงิน ในเรื่องการงานในเรื่องความรักในเรื่องความสุขเข้าเว็บไซต์เรา น้องทีมงานเขาขึ้นเรียบร้อยแล้วว่าดาวเป็นดาวอะไรดาวอะไรแล้วเราฉลาดหน่อยหรือว่าเรามีองค์ความรู้หรือเราได้รู้จักโหราศาสตร์เราก็ไปสำทับอีกว่าณปัจจุบันเนี่ยดาวที่ว่าเนี่ยเขาไปอยู่เรื่องไหนนั่นเอง เป็นหัวใจหลักของโหราศาสตร์ เรามาดูภาพรวมของผู้ที่ผูกดวงชะตาแล้วมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวณขณะนี้ดาวพระอาทิตย์อยู่ราศีกรกฎ เขาพัวพันเรื่องอะไร พัวพันเรื่องหนึ่ง ยศศักดิ์หลักฐานบ้านช่องอยากมีอยากได้ตำแหน่งอยากได้งานอยากได้ความมั่นคงในชีวิตนี่คือภาพรวมไม่อยากได้อะไรเลย อยากได้งาน อยากได้ความมั่นคงอยากสร้างบ้านแปลงเมืองอยากให้คนอื่นเห็นว่าเรามีความสำเร็จบ้าง แล้วสำเร็จมากสำเร็จน้อยเราไปดูว่าดาวโยกเป็นยังไงเอาเจอพระเสาร์ตอนนี้ดาวพระเสาร์วิปริตเล็กน้อยแปลว่าโอ้ยอย่าเพิ่งหวังเยอะ หวังได้ ในมโนทำไปทำไปทำไปรอให้พระเสาร์เดินปกตินั่นแหละความสูงส่งคุณจะมา ต่อมาในเรื่องการงานมฤตยู อยู่เรื่องการงานของดาวอาทิตย์แปลว่า อย่าพึ่งดิ้นรนจะลงทุนเพิ่มดีไหมอย่าพึ่งใจเย็นๆจะออกงานดีไหมโอ้โหงานข้างหน้าเขาปูทางเขาบอกว่าได้นู่นได้นี่ได้นี่นู่นใจเย็นไปถึงแล้ว คุณอาจจะไม่ได้ดังคิดหรือคุณอาจจะต้องทำงานทวีคูณมากกว่าเดิมก็ได้ ใจเย็นอีกสักครึ่งเดือน ต่อมาในเรื่องความรัก อาจจะมีปกติหนึ่งเจอเสาร์อยู่ในราศีมังกรพระอาทิตย์อยู่ราศีกรกฎแปลว่า มีวิชาการ มวยถูกคู่ศีลเสมอกันผีเน่ากูลงผุ ห่อหมกกับใบตำแย ชูรักเรือล่ม มวยถูกคู่แต่ตอนนี้ไม่ลงเอยกันเพราะอะไร ดาว คู่ธาตุวิปริต ให้ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับคู่รักคู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิดระวังมีปากเสียงกันอดทนหน่อยครึ่งเดือนรอให้ดาวพระอาทิตย์โคจรย้ายไป ที่โหราศาสตร์มักจะพูดว่ามิตร เจอคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลมิตรเดินปกติโอ้โหแห่แหนแตนแต้รักใคร่สนมกลมเกลียวแต่เมื่อไหร่ที่คู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลเกิดอาการเสริฐพักมนระวังมิตรจะเป็นศัตรูคู่ครองจะแหนงนาย อารมณ์มันเปลี่ยน ระวังอีก15วัน ส่วนเรื่องสุขภาพระวังปวดหัวปวดคอปวดไหล่เพราะอะไร พระอาทิตย์เจอราหูโยกถึง ทำงานหนักมากไม่หลับไม่นอน จะปวดคอปวดไหล่ หรือคนโชคดีหน่อยอาจจะไปเปลี่ยนแว่นตา เพราะ1 8แปลว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแปลว่าสายตาฝ้า แปลว่าสายตามีปัญหา ก็ไปเปลี่ยนแว่นหรือเช็ดแว่นบ่อยๆหรือเอาน้ำนะล้างหน้าล้างตาบ่อยๆ ช่วยได้เยอะ นี่คือ ข้อเด่นส่วนเรื่องการเงิน ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะอะไรรู้ไหมพระเกศไปอุดช่องเงินไปหนุนช่องเงินเมื่อไหร่มีเทวดาจัดสรรแต่ให้พอประมาณให้พอสมควรให้พอความจำเป็นเพราะอะไรดาวพระเกศว่าเองมีเดี๋ยว พ่อจัดการให้ เองหมดเดี๋ยวจัดการให้เองอยากได้อะไรอย่าพึ่งอย่าพึ่งแต่เองหมดเดี๋ยวเทวดาจัดสรร ถ้างั้นเราเลี่ยงบาลีได้ไหมได้มีเงินมาจ่ายไปแต่เผื่อไว้บ้าง เผื่อว่าเทวดาท่านให้จริงๆไหมเพราะเรายังไม่รู้โหราศาสตร์นี่ใช่ไหมแต่เราฟังอ่ะ ไปเอาไปวิเคราะห์ ลองดูสิอาจารย์ก็พูดแบบเนี้ย ได้มา100จ่ายไปสัก80เก็บไป20เผื่อ ดูซิไอ้80มันจะมาใหม่ไหม นั่นแหละ วิธีการพิสูจน์ดวงชะตาด้วยตัวคุณเอง เรามาดูกันครับว่า ดาว จันทร์ ที่บอกว่า ครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะเป็นไง อันรูปงามนามเพาะ โหราศาสตร์มักกำหนดไว้ว่าดาวจันทร์เนี่ย โคจรไปอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย ย้ายไปไหนที อารมณ์เป็นอย่างนั้นทีไปเจอสิ่งนั้นทีเชิดชูสิ่งนั้นทีไปเจอสิ่งนั้นที ขัดใจสิ่งนั้นบ้าง แต่เรามาดูว่าภาพรวมเป็นยังไง เดือนครึ่งเดือนแรก ของสิงหาคม ภาพรวมเนี่ยบ่งบอกว่าตอนนี้มีจิตใจที่ฮึกเหิม เพราะอะไรพระอาทิตย์มาอยู่ราศีกรกฎร่วมด้วยอยากได้อยากเป็นอยากมีแข็งแกร่ง มาสักตั้งหนึ่งลุยสักตั้งหนึ่ง ที่เขาบอกว่าเราทำไม่ได้อะลองดูฉันจะลบ คำสบประมาทของ จุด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 ดูสิ ไม่อยากจะพูดคำหยาบ <laughs> ก็คือมีแรงฮึกเหิมนะครับ แต่ คนอุปถัมภ์ค้ำชูยังไม่โดดเด่นเพราะอะไร ดาวพฤหัส ยังไม่เด่น รอดาวพฤหัสเด่นผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูอยากทำอะไรทำไปเลยลูกเดี๋ยวพี่จัดการร่วมด้วยช่วยกันเดี๋ยวพ่อจัดการร่วมด้วยช่วยกัน ไม่มีใครบังคับจิตใจมากมายอะไรเพราะอะไรดาวเสาร์วิปริต แปลว่าคนบังคับจิตใจไม่มีเหลือเดียวเหลือตัวเองอ่ะจะทำไงก็ได้ให้ตัวเองอ่ะ มี power หัวใจแบบ มาสักตั้งหนึ่งสักตั้งหนึ่งสู้กันสักตั้งหนึ่งนั่นเองและมีโอกาสประสบความสำเร็จมี ดาวอาทิตย์เด่น ดาวสามีเด่น ดาวบังคับจิตใจน้อยดาวพระศุกร์โคจรไปอยู่ตำแหน่งดีถึงดวงชะตา มีโอกาสประสบความสำเร็จ ในต้นเดือนแรกของสิงหาคมต่อมาเรามาดูเรื่องการงาน เรื่องการงานมีโอกาส ได้งานทำถ้าเกิดคนนั้นอยากหางานทำ แต่ใจต้องมาก่อน 2ถ้าเกิดคนไหนที่มีงานทำอยู่แล้วครับ มีโอกาส ได้งานเยอะมากกว่าเดิม แต่ความสำคัญอยู่ที่ว่าเขาเห็นค่าของคุณ เห็นความสำเร็จของคุณว่าเฮ้ย งานช่วงนี้อยู่กับเองแล้วมัน work เลยได้คุณค่าเลยได้เห็นความสำคัญมากกว่าคนอื่นเขาก็สิทธิ์ของคุณว่าคุณจะมองแบบมุมไหนถ้าเกิดมองแบบโหรวิศวะทำไปเถอะครับ อย่างน้อยตัวเองได้ความภูมิใจว่าคนอื่นเห็นค่าคุณบ้าง ส่วนเรื่องการเงิน ดาวแห่งการเงินมีทำมุมเยอะแยะมากมายแต่กลัวเรื่องเดียวช่วงนี้ครับ อยากจะแบบเอาเงินไปลงทุน วิเคราะห์ดีๆว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่อย่าเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่อย่าเอาเงินไปเสี่ยง ดูหน่อยว่า มันคุ้มไหม จัดสรรปันส่วนให้ถูกต้อง ได้เงินมา100แบ่งให้สามีแบ่งให้ลูกแบ่งให้คุณพ่อแบ่งเอาไปใช้จ่ายเบ็ดเสร็จแบ่งไปซื้ออันนู่นอันนี้เดี๋ยวไหมโอ้ยอาจารย์หนูโสด ใช่สมมติว่าเราโสด แบ่งสรรปันส่วนได้ถูกต้องสภาวะ บ้านเมืองสภาวะโลกสภาวะการเงินสภาพคล่อง ยังไม่ดีเรา ต้องใช้จ่ายให้เป็นเพราะดาวจันทร์เห็นนู่นก็อยากได้เห็นนี่ก็อยากได้โดยเฉพาะโอ้โห นี่คือสิ่งที่รอคอยมานานแล้ว ซื้อแล้วไม่ค่อยคิด เป็นห่วงเรื่องการเงิน โอเค มันมีมาแหละผมไม่เถียงเพราะไปไหนคนก็แห่แหนแต่แต่คนก็รักใคร่เอ็นดูดาวจันทร์ แค่บอกว่าหมดเงิน เดี๋ยวคนก็อุปถัมภ์ค้ำชู มาดูเรื่องความรัก ในช่วงนี้ในเรื่องความรัก อาจจะพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่า อาจจะแบบ นอกลู่นอกรอยนอกทางบ้างอาจจะขัดแย้งกับคนรักบ้างสำหรับคนที่มีความรักอาจจะพลั้งปากพูดไปว่าโอ้โหดาราคนนี้ใช่เลยทำไมกล้ามเป็นมัดๆทำไมสวยสครานอย่างนี้ครับอาจจะพลั้งปากไปเพราะว่าดาวพุธถึงดวงเหมือนกัน ดาวพุธร่วมพระอังคารแปลว่าพูดแล้วไม่ได้คิด ระวัง มีปากเสียงในเรื่องไม่จำเป็นกับคนรักหรือคนใกล้ชิด นะแต่ถ้าเกิดคนไหนโสดพูดไปเถอะไม่มีใครว่าคุณหรอกคุณอาจจะพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่าด้วยซ้ำต่อมาเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องแพ้อากาศเรื่องผดผื่นขึ้นตามตัวเท่านั้นก็พอครับเรื่องอื่นไม่น่าเป็นห่วง แล้วก็ช่วงนี้ ให้ระวังให้มาก เกี่ยวกับ เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับ ปากเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามไม่ใช่ว่าโอ้ช่วงนี้ใส่แมสตลอดเวลา โชคดีจังเลยทาแป้งเฉพาะข้างบนอย่างนี้อันนี้ก็เกินไปเพราะว่าดาวจันทร์อย่าลืมนะต้องดูแลผิวพรรณตัวเองให้มากช่วงนี้เพราะดาวอาทิตย์ถึงดวงชะตา ต้องดูแลตัวเอง ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนในเรื่องสุขภาพกิน นอนดื่มให้เป็นเวลาสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นเอง มาดูดาวอังคารกันต่อครับ ดาวอังคาร ร่วมพระพุธร่วมพระเกศแปลว่า ลุยไม่กลัวใครกล้าได้กล้าเสียใจถึงใจกล้าใจเด็ดปากไวมือไว พูดไม่ค่อยได้คิด ทำอะไรแบบ ฮึกเหิมอ่ะแต่บางครั้งอ่ะ มันอาจจะแบบ ผิดจังหวะจากโครนอย่าลืมนะ โหราศาสตร์สามารถดู 1ดูที่ดาวประจำตัว 2ดึงอำนาจตนุรักษ์ตนุเศษมาใช้ 3ดาวพฤหัสโคจรมาถึงร่วม พระเกศ ให้ระวัง การที่เรากล้าได้กล้าเสียหรือกล้าพูดปากว่ามือถึงเนี่ยอาจจะเป็นเชิงลบในช่วงนี้ ให้ระวังอย่าประมาทก็พอ ส่วนเรื่องการงานมีเกณฑ์ที่จะวุ่นวายในเรื่องการงานแต่มีโอกาสสำเร็จเพราะดาวอังคารบวกกับพระราหูแปลว่าเร็วไวทำอะไรทำเลยทำอะไรทำจริง เร่งรีบทำเพราะมีโอกาสสำเร็จ ก่อนคนอื่นแต่อย่าไปหวังให้ตัวเองแบบโอ้โห ผมทำครับผมทำครับอย่างเงี้ยไม่ต้องเพราะอะไร0กับเกต0กับ9มฤตยูกับ9อยู่ด้วยกันแปลว่าบุญมีแต่กำบังไม่ต้องเด่นมากรู้ว่าสำเร็จก็พอนี่คือแนวทางของการทำงานต่อมาในเรื่องการเงินพระศุกร์ อยู่หน้าอยู่ร่วม กับราศีกันแปลว่าคุณสามารถจะหยิบฉวยเงินที่อยู่รอบกายคุณมาเป็นเงินของคุณได้ทั้งหมด ไม่มีข้อยกเว้นไม่มีว่า ก็ไปคิดเอาเองนะที่บอกว่าไม่มีข้อยกเว้นน่ะอาจจะมาจากสายสีเทาอาจจะมาสายสีขาวนั่นแล้วแต่บุญภาวาสนาส่งของทุนเดิมของดวงตาคุณว่าดาวพฤหัสเดิมในดวงตาเดิมคุณดีหรือไม่ คุณมีโอกาสได้เงินเยอะแยะมากมาย ในช่วงเดือนสิงหาคม ต่อมามาดูเรื่องความรัก ความรักของคุณที่บอกว่าปากว่ามือถึงมองซ้ายมองขวานิดนึงว่า เขามีแฟนแล้วหรือยัง ไม่ใช่พูดลอยๆไปแฟนเขาก็อยู่ไม่เอา ช่วงนี้เข้าพรรษาให้อยู่ในศีลในธรรม สำหรับคนโสดแต่ถ้าเกิดเรามีคู่แล้วนะครับในเรื่องความรัก หมั่นดูแลคนรักของเรา เพราะว่า คนรักของเรามีเกณฑ์ที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ้าง หมั่นดูแลหมั่นเอาใจใส่หมั่นถามสารทุกข์สุขดิบและคุณจะได้ใจเขามา 100% เรื่องสุดท้าย ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังเกี่ยวกับ การกัดกระพุ้งแก้มหรือว่าปวดฟันหรืออะไรที่เกี่ยวกับโรคหัวใจไว้บ้าง อันนี้ครับ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่าง ในจุดที่คุณอยู่ในมุมดาวบางดวงมันเสียหายอยู่บ้าง แล้วก็สิ่งสุดท้าย อย่าลืมนะดาวอังคารมาอยู่บ้านพระอาทิตย์เนี่ยระวังเจ็บเล็กเจ็บน้อยให้มากที่สุด นี่คือภาพรวมสำหรับชาวราศีขอโทษเนาะนี่คือภาพรวมสำหรับดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารดาวพระจันทร์3ดวงนี้ของต้นเดือนสิงหาคม 2564 วันนี้ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ